วันนี้เรามาไกลถึงจังหวัดตาก หน้างานอยู่ที่เกาะช้าง JT Easy โฟร์ Mini เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ที่จะเก็บข้อมูล Transaction รถเข้าออกทุกคันที่เข้าออกพื้นที่ ก็จะเก็บเป็นทั้งภาพนิ่ง แล้วก็จะมีวิดีโอส่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ โปรแกรมหลังบ้านก็สามารถตรวจสอบดึง report ออกมา ดูย้อนหลังได้ใช้งานง่ายสะดวกสบายแบบเรียลไทม์ วันนี้เรามาไกลถึงจังหวัดตาก หน้างานอยู่ที่เกาะช้าง หน้างานลูกค้าคือรีสอร์ทไก่แบ้บีชเกาะช้าง เป็นรีสอร์ทที่สะดวกสบาย รีสอร์ทระดับ ห้า ดาว และอีกอย่างลูกค้าจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก จึงขอให้ผมเข้ามาดูหน้างานออกแบบคิด solution เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยให้กับลูกค้าว่าจะมี solution ไหนที่จะแก้ไขปัญหาและตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้บ้าง ปัญหาหลักๆของลูกค้าก็คือว่าชอบมีรถเข้ามาแอบจอดในพื้นที่เข้ามาแอบจอดในรีสอร์ทลูกค้าก็เลยอยากได้ติดตั้งระบบไม้กั้น เพื่อที่จะเก็บข้อมูล เก็บ log เก็บ transaction การเข้าออกของรถทุกคันที่เข้าออกในพื้นที่รีสอร์ทวันนี้เราเลยมาออกแบบ solution และก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าเบื้องต้นว่า solution เราเนี่ยตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาช่วยกับลูกค้าได้ยังไงบ้าง วันนี้เราก็เลยแนะนำ solution การทำงานให้กับลูกค้าก็คือ JT Easy โฟร์ Mini เป็นชุดเริ่มต้นนะครับที่จะเก็บข้อมูล transaction รถเข้าออกทุกคันที่เข้าออกพื้นที่ภายในรีสอร์ทลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ตัวนี้ มันจะบันทึกภาพโดยกล้องอ่านป้ายทะเบียนโดยมีความชัดสูงสุดคือ ห้า ล้านพิกเซล ตัวชิป ซี พี ยู ก็จะเปลี่ยนเป็น เอ็น พี ยู แล้ว ตู้ไม้กั้น เอช ไอ พี ตู้นี้ก็จะเป็นฟังก์ชันมอเตอร์ที่เป็น ดี ซี และกำลังสูงถึง สองร้อย วัตต์ และก็ยังมีการติดตั้งยางชะลอเพิ่มเติม มีป้ายเว้นระยะห่างในการใช้งาน ระบบ JT Easy โฟร์ Mini เนี้ยผมออกแบบมาให้กับลูกค้าเพื่อเก็บ transaction เก็บข้อมูลการเข้าออกได้อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นบุคคลภายในพื้นที่ที่มีสิทธิ์อนุญาตเข้าออกปกติ หรือว่าบุคคลภายนอกที่ไม่มีสิทธิ์เข้าออกตัวนี้ก็จะเก็บเป็นทั้งภาพนิ่ง แล้วก็จะมีวิดีโอส่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ โปรแกรมหลังบ้านก็สามารถตรวจสอบดึง report ออกมา ดูย้อนหลังได้ใช้งานง่ายสะดวกสบายแบบเรียลไทม์โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาที่หน้างานเข้าแค่เว็บของ เจ ที Solution แค่แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเนี่ยจะแตกต่างกับระบบอื่นๆ เป็นโปรแกรมภาษาไทย อีกทั้งตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นระบบที่ทาง JT Solution เนี่ยเขียนเองออกแบบเองเรามีประสบการณ์ด้านนี้มาอยู่แล้ว ท่านใดนะที่สนใจติดต่อตัวระบบกล้อง JT Easy โฟร์ Mini ตัวนี้ สำหรับหน้างานที่เกาะช้างนี้ผมออกแบบมาเป็นอ่านป้ายทะเบียนรถยนต์ แล้วก็ส่วนตัวมอเตอร์ไซค์อ่ะสามารถบันทึกเป็นวิดีโอเก็บ record ไว้ได้หมดไม่ว่าบุคคลภายในภายนอกที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์เข้ามากล้องตัวทั้ง LPR ทั้ง สอง ตัวนี้ก็จะเก็บข้อมูลทั้งหมดให้กับลูกค้าเพื่อเพิ่มความ Security มีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาใช้งานมากขึ้น แล้วถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ เจ ที Solution นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเรื่องงานมาตรฐานงานติดตั้งกับราคาที่คุ้มค่าแน่นอนในระยะยาวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ